สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรวรรณ รักษาผลนะคะทีมงานรักบ้านเกิด .com ค่ะวันนี้นะคะเราลงพื้นที่ที่ตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรมาพบกับอาชีพใหม่นวัตกรรมใหม่นะคะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแนวคิดนะคะจากการทำทุเรียนทอดกรอบนะคะให้มาเป็นแครกเกอร์ทุเรียนทอดนะคะเส้นทางรายได้ใหม่นะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณสาวิตรีพงษ์เสมค่ะหรือ เรียกกันว่าพี่เตือนทุเรียนทอดนะคะสวัสดีค่ะพี่เตือนนะคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับพี่เตือนนะคะเจ้าของร้านพี่เตือนทุเรียนทอดที่ ถือได้ว่าสินค้าของพี่เตือนเนี่ยได้รับการยอมรับนะคะในพื้นที่จังหวัดชุมพรแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะซึ่งข้อมูลแครกเกอร์ทุเรียนทอดนี้นะคะ พี่เตือนยินดีที่จะเผยแพร่บนเว็บไซต์rakbankerd .com ค่ะพี่เตือนคะในการทำแครกเกอร์ทุเรียนทอดสู่อาชีพใหม่นวัตกรรมใหม่นี้มีวัตถุดิบอะไรบ้างคะพี่เตือน
ก็มีขนมปังทุเรียนทอดแล้วก็เม็ดมะม่วง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ
ค่ะเม็ดมะม่วงนี่เป็นเม็ดมะม่วง
มะม่วงผ่าซีกค่ะ
ผ่าซีกเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
อ่า ค่ะ
เริ่มต้นค่ะทำอย่างไรคะพี่เตือน
เริ่มต้นก็เอาเศษทุเรียนมาแล้วก็มาคลุกกับน้ำให้เข้ากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาขนมปังมาแล้วก็จับวางแล้วก็เอาเม็ดมะม่วงแปะข้างบนค่ะ
ค่ะให้น้องหยิบทำให้ดูหน่อยค่ะ
แล้วก็ อ่า
เริ่มต้น ค่ะเอาอันนี้ขนมปังอันนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ หยิบให้น้องก็ทำให้น้องหน่อย อันนี้ก็จะเป็นเศษทุเรียนทอดผสมกับน้ำเชื่อมแล้วนะคะ
ค่ะผสมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ แล้วก็ตามด้วย
เม็ดมะม่วง
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
จิ้มน้ำเชื่อม
ค่ะชิมน้ำเชื่อมแปะ
แล้วก็แปะ อ่า
เรียบร้อยแล้วก็ไปวาง ก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะแล้วก็เอาไปอบ
อบหมายถึงอบในตู้อบใช่ไหมคะในตู้อบประมาณกี่นาทีคะพี่เตือน
ค่ะค่ะ เอาประมาณ20 นาที
อบประมาณ20นาทีนะคะแล้วก็
ค่ะ
อุณหภูมิที่เท่าไหร่คะพี่เตือน
150 ถึง 180ค่ะ
150 ถึง 180 เป็นอันว่าเรียบร้อยเสร็จสิ้นกระบวนการเราจะได้แครกเกอร์อันนี้นะคะเป็นแครกเกอร์
ค่ะค่ะ ก็ออกมาแบบ ค่ะ
แบรนด์พี่เตือนทุเรียนทอดนะคะอร่อยแล้วก็ เด็กๆก็ชอบเป็นของฝากนะคะทั่วๆไป ความพิเศษของแครกเกอร์ทุเรียนทอดของพี่เตือนที่ได้รับการยอมรับจากลูกค้า ให้พี่เตือนบอกนิดนึงว่า
น่าจะเป็นรสชาติ
ค่ะรสชาติเป็นยังไงคะพี่เตือนกรอบ
กรอบ หวานมัน
กรอบหวานมันเข้มข้นอร่อยตามสไตล์นะคะเพราะว่าตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี้ก็อร่อยมีความมันอยู่แล้วนะคะผสมกับ
ทุเรียน
ทุเรียนทอดนี้นะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะกินอย่างนี้ค่ะ
อืม
อร่อยจริงๆค่ะนะคะก็ เป็นอันว่าวันนี้นะคะการทำ แครกเกอร์ทุเรียนทอดนะคะในส่วนของพี่เตือนก็ได้สู่สาธารณชนเรียบร้อยแล้วนะคะเราสามารถที่จะ นำไปประกอบอาชีพใหม่ได้นะคะหลังจากที่ มีทุเรียนทอดที่ว่าเป็นเศษเป็นเศษนะคะเราก็นำมาทำแบบนี้จะได้สินค้าที่ดีค่ะ วันนี้อรวรรณรักษาผลนะคะแล้วก็คุณสาวิตรีพงษ์เสมต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ